อ่านะคะ สวัสดีนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการทดลองเรื่องการทดสอบสารอาหารนะคะ วันนี้เรามีการทดสอบสารอาหารสี่ประเภทด้วยกันก็คือมีแป้ง โปรตีน น้ำตาลแล้วก็ไขมันนะคะเอาทีนี้นักเรียนมาดูนะคะว่าเวลาเราทดลองเนี่ยเราจะมีสารละลายที่ใช้ทดสอบมีอยู่สามชนิดก็คือสารละลายไอโอดีนนะคะแล้วก็สารละลาย copper two sulfate แล้วก็สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์สองสารนี้จะใช้ผสมกันนะคะใช้สองสารนี้รวมกันเราเรียกการทดสอบนี้ว่าการทดสอบแบบไบยูเรตนะคะ ไบแปลว่าสองมีสองสารผสมกันนะคะ ต่อไปอีกอทดสอบอีกสารหนึ่งก็คือสารละลายเบเนดิกนะคะเอาทีนี้มาดูว่าสารละลายแต่ละประเภทใช้ทดสอบสารอาหารประเภทไหนบ้างนะคะนักเรียนมาดู สารละลายไอโอดีนเราจะใช้ทดสอบสารประเภทแป้ง ถ้าเกิดว่าสารนั้นเนี่ยมีแป้งอยู่นะคะเมื่อเราหยดสารละลายไอโอดีนลงไปนะคะผลการทดสอบของมันสารที่ได้สารละลายที่ได้จะมีเป็นจะกลายเป็นสีน้ำเงิน ถ้าเกิดว่าได้สีน้ำเงินเกิดขึ้นเมื่อหยดไอโอดีนลงไปแสดงว่าสารอาหารประเภทนั้น เป็นสารอาหารประเภทอะไรคะแป้งนะคะต่อไป ต่อไปนะคะการทดสอบอาหารสารอาหารประเภทโปรตีนเราจะใช้สารสองชนิดก็คือสารละลาย copper two sulfate นะคะและก็สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือว่าการทดสอบแบบไบยูเรต ถ้าสารอาหารนั้นเมื่อหยดสารสารละลายสองชนิดนี้ลงไปถ้าเกิดเป็นโปรตีนมีสารอาหารประเภทโปรตีนอยู่ ผลการทดสอบก็จะได้เป็นสีม่วงสารละลายก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็แสดงว่าสารอาหารนั้นมีสารอาหารประเภทไหนคะ โปรตีนเป็นส่วนประกอบเพราะนั้นสารอาหารอาสารละลายที่ใช้ทดสอบสารอาหารประเภทโปรตีนคืออะไรคะ สารละลาย และ สารละลาย copper two sulfate และ
สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์
อ่าค่ะ ต่อไปนะคะการทดสอบสารอาหารประเภทน้ำตาลเราจะใช้สารละลายเบเนดิกแล้วก็ไปให้ความร้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าสารนั้นมีน้ำตาลอยู่แสดงว่าผลการทดสอบก็จะมีสีส้มเกิดขึ้นนะคะหรือว่าสีแดงอิฐก็ได้นะคะ แสดงว่าถ้าเกิดว่าเมื่อเรานำสารอาหารที่เราสงสัยนะคะว่ามีน้ำตาลหรือไม่เราก็มาหยดกับสารละลายเบเนดิกแล้วก็ไปอุ่นให้ร้อนหรือว่าต้มนะคะสารละลายเป็นสีสารละลายก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มแสดงว่าสารนั้นเป็นสารอาหารประเภทไหนคะน้ำตาลนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทดสอบสารอาหารประเภทไขมันนะคะการทดสอบสารอาหารประเภทไขมันเราทดสอบโดย การนำสารอาหารนั้นนะคะมาถูกับกระดาษนะคะ แล้วก็ผลการทดสอบก็นะคะกระดาษก็จะโปร่งแสงนะคะถ้าเกิดกระดาษโปร่งแสงเนี่ยก็หมายความว่าสารอาหารนั้นเนี่ยเป็นสารอาหารประเภทไขมันนะคะ